ตอนที่ แปดร้อยห้าสิบสี่ เลือดได้สาดกระจายออกไปทั่วพื้นที่ ขณะที่สีหน้าของขุนพลที่สามและสี่ได้เปลี่ยนไปในทันที นี่มันเป็นไปไม่ได้ ทั้งสามคนได้ส่งเสียงออกมาด้วยความโกรธ เพราะว่ามู่โปเฮานั้นเป็นถึงขุนพลที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ของพวกเขา แต่ว่าตอนนี้กลับถูกสังหารลงแบบนี้ หลินเทียนได้เก็บอาวุธเทวะทั้งหกชิ้นกลับมา พร้อมๆกับคว้าไปยังกระบี่เทวะของฝ่ายตรงข้ามเข้ามาพลางหันมองออกไปทางคนอื่นๆ รีบส่งพวกมันออกไปได้แล้ว เขาได้พูดออกมา มู่โปเฮานั้นแข็งแกร่งเสียยิ่งกว่านายน้อยทั้งสามคนเลยก็ว่าได้ และหากว่าเป็นการต่อสู้แบบปกติ เขาก็คงจะสังหารลงได้ไม่ง่ายนัก แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป เพราะว่าอีกฝ่ายได้ขับเอาพลังสัจธรรมที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาทันที ทำให้เขาเองได้มีเวลาใช้ไพ่ตายของเขา อย่างวงเวทสังสารวัฏที่ผสานรวมเข้ากับพลังสัจธรรม รวมถึงอาวุธเทวะทั้งหกชิ้น วงเวทหยินหยาง และปรากฏการณ์ทะเลความรู้ของเขา จึงทำให้มันแสดงผลลัพธ์ออกมาทันที จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆ ที่เห็นว่ามู่ปูเฮาได้ถูกสังหารลงไปแล้ว ก็ได้ระเบิดพลังของตนออกมาโดยทันที กระบี่เทพสายฟ้า ไปเจฉีได้ส่งเสียงออกมา บุ้ม เจดีย์เทพลำไห้ที่ล่องลอยอยู่ ได้ส่งกระบี่ออกมาอย่างช้าๆ ขณะที่สายฟ้าภายในร่างกายของเขา ได้ประสานรวมเข้ากับพลังที่พุ่งผ่านมิติออกไปอย่างรวดเร็ว ไอเด็กเวรสามตัวนี้ เดี๋ยวลุงจระเข้จะให้พวกเจ้าได้เห็นว่าสัจธรรมเบญจธาตุมันเป็นยังไง จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงหัวเราะออกมา ปีกห้าสีของมันได้กระพือออกไป ขณะที่พลังสัจธรรมห้าชนิดได้แผ่แรงกดดันอันทรงพลังออกมา ถึงขั้นที่แม้ว่าจะเป็นพลังหยินหยางก็ยังต้องถูกสยบลงอยู่ดี ไปเฉียวได้สังเวยเอาเขตแดนประกายแสงจันทร์ออกมา พร้อมๆกับประสานมันเข้ากับสัจธรรมดวงจันทร์ของนาง ทำให้มิติโดยรอบถูกปกคลุมเอาไว้ด้วยความมืดโดยทันที กระบี่ในมือของหยางฉีได้สั่นไหว ก่อนที่คลื่นกระบี่อันทรงพลังจะประสานเข้ากับพลังสัจธรรมของเขา ทำให้พลังทำลายล้างที่ทุกคนส่งออกมา เสมือนสามารถฉีกโลกใบนี้ออกเป็นชิ้นๆได้ พวกเขาต่างก็มีดวงตาที่เป็นประกายออกมา ขณะที่กดพลังทำลายทั้งหมดลงไปอย่างไม่ปราณี พึบ มิติโดยรอบได้ถูกลบหายไปอย่างสิ้นเชิง โดยที่ไม่เหลืออะไรไว้เลยแม้แต่น้อย พลังทำลายระดับนี้มันทำให้ขุนพลทั้งหลายได้แต่แสดงสีหน้าหวาดหวั่นออกมา พร้อมทั้งพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อตั้งรับการโจมตีนี้เอาไว้ แต่มันก็ยังไม่วายถูกทำลายลงแม้กระทั่งดวงวิญญาณ ไอ้พวกไม่ดูตาม้าตาเรือกล้าหาเรื่องลุงจระเข้กับพรรคพวกแบบนี้ สมควรแล้วล่ะที่เอาชีวิตมาทิ้ง จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา ณ ตอนนี้ไปเฉียวและคนอื่นๆ ต่างก็พากันพุ่งออกไปคว้าเอาอาวุธเทวะทั้งสามชิ้นที่ตกลงมาเอาไว้ นี่จึงทำให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไปพลางอุทานออกมาว่า ไอเด็กเวรใจดำนี่พวกเจ้าเอาทั้งหมดเลยงั้นหรือ ไปเฉียวได้ตะกอกตาของนางไปมาพลางพูดออกมาว่าเจ้าเองก็มีชีวิตอยู่มากว่าหลายพันปีแล้วยังกล้ามาแย่งของกับเด็กแบบพวกเราอีกงั้นหรือจระเข้เบญจธาตุที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้แต่แข็งค้างไปโดยจะไม่พูดอะไรออกมาเลย หลินเทียนเกือบจะหลุดคำออกมาและก็ได้แต่อดเอาไว้ ไปเฉียวได้เก็บอาวุธเทวะกลับไปพร้อมทั้งถามออกมาว่าแล้วพวกเราจะทำอะไรกันต่อดี หลังจากที่สังขารขุนพลทั้งหมดลงแล้วมันก็ไม่ได้แย่อะไรเพราะแม้ว่าคนเหล่านี้จะแข็งแกร่งกว่าคนปกติแต่มันก็เท่านั้นได้ยินมาว่าไอ้เต่ากระหนนั่นมันกำลังฝึกตนอยู่ในโบราณสถานสักแห่งนะ งั้นไปฆ่าแม่งมันเลยจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมาอย่างดุร้าย หลินเทียนได้หันมองออกไปพลางตอบว่ามันจะไปง่ายแบบนั้นได้ยังไงกันเจ้าคิดว่ามันจะเก็บตัวบ่มเพาะในสถานที่ที่ธรรมดางั้นหรือมันจะต้องเป็นความลับเป็นความลับที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าการค้นหาถ้ำของเจ้าสวรรค์เลยด้วยซ้ำ จระเข้เบญจธาตุได้พูดออกมาว่างั้นพวกเราไปหาถ้ำของเจ้าสวรรค์กันเถอะ บุ้ม ทันใดนั้นเองมารพลังได้สั่นไหวอย่างรุนแรงทำให้ขัดจังหวะคำพูดของจระเข้เบญจธาตุในทันที มันเป็นวินาทีที่รู้สึกเหมือนกับว่าโลกมันมีคมมีดลงมาขณะที่ลมพายุอันรุนแรงได้กวาดออกไปรอบทิศทางทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงและเมื่อมองออกไปแล้วก็จะพบว่ามันมีกลุ่มเมฆสีดำก่อตัวขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แถมยังส่งแรงกดดันที่หม่นหมองออกมาเสมือนว่าทันสวรรค์กำลังจะมาถึง บุ่ม มารสายฟ้าได้สั่นไหวอย่างรุนแรงอีกครั้งพร้อมๆกับปรากฏตำหนักขนาดใหญ่ขึ้นใจกลางภูเขาซึ่งมีกลุ่มเมฆสีดำปรากฏอยู่และมันให้ความรู้สึกหม่นหมองเสมือนกับดินแดนแห่งความตายนี่มันตำหนักนี้มัน หัวใจจระเข้ได้สั่นไหวอย่างรุนแรงเพราะขนาดเขาที่แข็งแกร่งระดับนี้ยังรู้สึกเย็นไปทั่วทั้งตัวเหมือนว่ามันสามารถกลืนกินได้ทุกสรรพสิ่ง ไปจีฉีและคนอื่นๆเองก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไปไม่ต่างกันจระเข้เบญจธาตุที่อยู่บนศีรษะของเขาก็ได้แต่สั่นไปพร้อมๆกับดึงผมบนหัวของเขา พลางพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่าน่ะนั่นน่ะ ตำหนักหยินสุดขั้ว มันได้แต่จ้องมองออกไปด้วยดวงตาที่เบิกกว้างขณะที่หดคอกลับลงมานี่จึงทำให้หลินเทียนและคนอื่นๆพากันหันมองออกไปทางมันและพูดออกมาเหมือนกับว่ามันรู้จักตำหนักแห่งนี้ดี เจ้ารู้จักมันงั้นหรือหลินเทียนได้ส่งเสียงออกมาก่อนจะพังงะไปแล้วพูดต่อว่าเดี๋ยวนะตำหนักหยินสุดขั้ว เหมือนว่าเคยได้ยินมาจากที่ไหนกันนะ เขาผันนึกถึงความทรงจำทั้งหมดก่อนที่สีหน้าของเขาจะเปลี่ยนไปเพราะเขาเคยได้ยินมาจากปากของเฒ่าขี้เมาที่เคยได้บอกกับเขาเอาไว้ว่าเคยเข้าไปค้นหาดวงวิญญาณของอาจารย์หญิงภายในตำหนักแห่งความตายที่อยู่ภายในตำหนักหยินสุดขั้วนี่คือตำหนักหยินสุดขั้วงั้นหรือเขาได้หันมองออกไปด้วยสีหน้าที่ประหลาดใจอย่างมากจระเข้เบญจธาตุได้ดึงผมของเขาพร้อมกับพูดว่า มันเป็นตำหนักที่อยู่ระหว่างมิติที่ซ้อนทับกัน และจะปรากฏตัวออกมานานๆครั้ง และแต่ละครั้งก็จะฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย หลังจากนั้นมันก็ได้พูดต่อว่า ได้ยินข่าวลือมาว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนดั่งประตูไปสู่นรกเลยก็ว่าได้ อะไรนะ เมื่อได้ยินคำพูดเช่นนี้แล้ว ก็ถึงกับทำให้หลินเทียนและคนอื่นๆได้แต่แข็งค้างไป นรกมันมีอยู่จริงๆงั้นหรือ มันไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นมางั้นหรือ ไปเฉียวได้แต่ผงะไป คำว่านรกเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ของมนุษย์ธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นเพียงเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาเท่านั้น ทว่าคำพูดของจระเข้เบญจธาตุนี้ มันกลับบอกว่าที่นี่เป็นเหมือนกับประตูนรกที่ทำให้พวกเขาได้แต่แข็งค้างไปในทันที ไร้สาระน่า ใครจะไปรู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ ข้าได้ยินมาเฉยๆ ที่รู้ๆก็คือมันไม่ใช่ของดีแน่ๆ จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา พร้อมๆกับพูดออกมา เหมือนกำลังมองไปยังเทพแห่งความตายว่า รีบๆไปจากที่นี่เร็วเข้า อย่าให้มันได้มีโอกาส บุ่ม ม่านฟ้าได้สั่นไหวอย่างรุนแรง ขณะที่พลังดึงดูดอันทรงพลังได้ถูกส่งออกมาจากภายในพื้นที่ตำหนักหินสุดขั้ว จึงทำให้มิติโดยรอบได้สั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมทั้งดูดกลืนเอาทุกสรรพสิ่งเข้าไป หลินเทียนและคนอื่นๆได้แต่ผวาไป พลางรู้สึกเหมือนว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่ไม่สามารถขยับตัวได้แม้แต่น้อย เสมือนว่ามีมือที่มองไม่เห็นกำลังยื่นคว้าตัวพวกเขาเอาไว้ รีบหนีเร็ว หนีให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นจะถูกดูดเข้าไปกันหมดแน่ จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงโห่ร้องออกมา หลินเทียนได้หันมองไปทางคนอื่นๆ เขาเองก็ไม่อยากถูกดูดเข้าไป ดังนั้นแล้วจึงได้พยายามขัดขืน แต่มันก็เปล่าประโยชน์ เพราะพวกเขาไม่สามารถขยับได้แม้กระทั่งนิ้วของตัวเองด้วยซ้ำ พื้นที่โดยรอบได้เต็มด้วยรอยแตกของมิติมากมาย ขณะที่กลุ่มเมฆสีดำได้หลั่งทะลักออกมาไม่หยุดหย่อน เสมือนว่ามันเป็นประตูนรกที่ให้ความรู้สึกเย็นเยือกถึงขีดสุดจนถึงขั้วหัวใจ หลินเทียนและคนอื่นพยายามขัดขืนอย่างสุดกำลัง แต่ก็ยังเปล่าประโยชน์ จนท้ายที่สุดก็ถูกดูดเข้าไปจนหมดอยู่ดี และมันเป็นตอนนี้เองที่รอยแยกมิติแบบเดียวกันได้ปรากฏขึ้นทั่วทั้งสวรรค์ชั้นนี้ พร้อมทั้งดูดกลืนสิ่งมีชีวิตต่างๆ เข้าไปทั้งหมด โดยที่ไม่มีใครสามารถต่อต้านได้ ละยำ นี่มันอะไรกัน ปล่อยข้าออกไปเดี๋ยวนี้นะ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมา ขณะที่ถูกดูดเข้าไป โดยที่ไม่สามารถหมุนวนพลังเทวะของตัวเองออกมาได้ ทั่วทั้งสวรรค์ชั้นนี้ถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆสีดำ เสมือนดังประตูสู่ขุมนรกที่ให้ความรู้สึกไร้เทียมทาน และยังดูดกลืนผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายลงไปด้วย หลินเทียนได้อยู่ท่ามกลางความมืดมิดนี้ พลันรู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก เพราะเขามองไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่น้อย แถมพลังจิตสัมผัสเองก็ยังเปล่าประโยชน์ ทำให้คิ้วของเขาขมวดเข้าหากัน และมันเป็นตอนนี้เองที่ประกายแสงสีดำได้พุ่งผ่านออกมา บุ้ม มิติโดยรอบได้บิดเบี้ยวอย่างรุนแรง พร้อมทั้งเหวี่ยงร่างของเขาออกไป ร่างของเขาได้สั่นไหวอยู่สักพัก ก่อนที่เขาจะหยุดลง พร้อมทั้งได้พบกับดินแดนที่มีพื้นดินสีแดงฉาน ซึ่งเหมือนดังเคยถูกชโลมไปด้วยเลือด และรอบๆยังเต็มไปด้วยโครงกระดูกมากมาย ที่ส่งกลุ่มหมอกสีดำออกมา ที่นี่คือตำหนักหยินสุดขั้วงั้นหรือ ดวงตาของเขาได้หดเล็กลง พร้อมทั้งรู้สึกเย็นไปทั่วทั้งตัว หลังจากนั้นเขาก็ได้สติกลับมา ผ่านพบว่าไปจีฉี ไปเฉียวและหยางฉีได้หายตัวไป ขณะที่จระเข้เบญจธาตุยังคงกระชากผมของเขาเอาไว้ คนอื่นๆล่ะ เขาได้คว้าร่างของจระเข้เบญจธาตุลงมา แล้วลุงจระเข้จะไปรู้ได้ไง แม้ว่าเราจะถูกดูดเข้ามาที่นี่พร้อมๆกัน แต่ก็ถูกส่งไปคนละที่ จระเข้เบญจธาตุได้พูดต่อว่า ให้ตายเถอะ ถูกดูดเข้ามาได้ยังไงกัน สถานที่ชั่วร้ายแบบนี้ ขนาดเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลเอง ก็ยังต้องอยู่ห่างจากมัน แต่ข้ากลับต้องมาอยู่ที่นี่งั้นหรือ